โอ้โห สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ตลาดทองคำไทยเรียกว่าสุดเหวี่ยงจริง ๆ ครับ เหมือนนั่งรถไฟเหาะเลย ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นไปแบบไม่ลืมหูลืมตา แล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาแบบตั้งตัวไม่ทัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า สัปดาห์ที่มันหยดขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วที่สำคัญเลยนะ สัปดาห์หน้าจะเอายังไงกันต่อดี คือมีคนเปรียบเทียบเหตุการณ์ช่วงปลายสัปดาห์ไว้ได้แบบ เจ็บแต่จริงมากครับ เขาบอกว่ามันคือ Black Friday ของคนถือทอง โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยนะ คือมันเป็นวันที่โดนเทขายแบบถล่มทลายจริง ๆ โอเคครับ นี่คือเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ทั้งหมด จะไล่ไปทีละประเด็นเลย ตั้งแต่ภาพรวมสัปดาห์ที่ผันผวนสุดๆ ไปดูว่าอะไรดันราคาขึ้นมา แล้วทำไมจู่ๆถึงร่วงหนัก ปัจจัยที่ต้องจับตาในสัปดาห์หน้า และสุดท้ายคือบทสรุปกับกลยุทธ์การลงทุนครับ ไปเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับ สัปดาห์แห่งความบ้าคลั่ง คือบรรยากาศในตลาดสัปดาห์ที่แล้วนี่มันทั้งตื่นเต้น ทั้งน่ากลัวปนๆกันไปหมดเลยครับ อารมณ์เหมือนอยู่ในปาร์ตี้ที่ทุกคนก็รู้แหละว่าใกล้จะเลิกแล้ว แต่เพลงมันยังดังอยู่ ก็เลยต้องเต้นกันต่อไป ลืมตามาอีกที อ้าว ราคา new high อีกแล้ว เป็นแบบนี้ทุกวันเลยครับ ความรู้สึกของนักลงทุนหลายคนเลยถูกสรุปไว้ในประโยคนี้เนี่ยแหละครับ ขึ้นจนต้องร้องขอชีวิต คือมันขึ้นเร็ว ขึ้นแรงซะจนแบบหายใจไม่ทันกันเลยจริงๆ หลายคนคือปรับตัวไม่ทันเลยครับ ลองมาดูไทม์ไลน์กันชัดๆ ครับว่ามันเร็วแค่ไหน วันที่ 24 มกราคมเนี่ยราคาอยู่ที่ 72,000 บาท แค่นี้ก็ว่าสูงแล้วนะ แต่พอผ่านไปแค่ 2 วันเอง วันที่ 26 โดดไป 75,000 บาท ยังครับยังไม่หยุด วันต่อมาไปต่อที่ 78,000 บาท แล้วก็ไปพีคสุดๆ วันที่ 29 ที่ 81,000 บาท คือแนวต้านที่ว่าแข็งๆเนี่ยโดนพังในไม่กี่วันเอง การขึ้นแบบชันๆ เป็นเส้นตรงแบบนี้เนี่ย บอกตามตรงว่ามันผิดปกติมากสำหรับสินทรัพย์ที่ใหญ่เบิ่มอย่างทองคำจนมีคนเอาไปเปรียบเทียบว่าเหมือนหุ้นปั่นเลยครับ ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับตลาดใหญ่ขนาดนี้เลย นี่แหละครับคือสัญญาณเตือนแรกๆที่บอกเราว่า เฮ้ย สถานการณ์มันเริ่มไม่ค่อยมั่นคงแล้วนะ และคำถามคือ อะไรมันเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ส่งให้ราคาทองพุ่งทะยานไปขนาดนั้น มาหาคำตอบกันในส่วนที่ 2 เลยครับ มันคือพายุที่สมบูรณ์แบบของความตึงเครียดทางการเมืองทั่วโลก ที่ถาโถมเข้ามาพร้อม ๆ กันพอดี คือตลอดทั้งเดือนมกราคมเนี่ยเหมือนมีแต่ข่าวร้ายเข้ามาไม่หยุดเลย ไล่มาตั้งแต่ปัญหาการเมืองในเวเนซุเอลา ข่าวแปลกๆที่ทรัมป์อยากจะไปซื้อกรีนแลนด์ แล้วก็มาประกาศกำแพงภาษีใหม่กับยุโรปอีก และฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างระเบิด ก็คือความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับอิหร่านที่มันร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทุกข่าวที่ว่ามาเนี่ยมันผลักให้นักลงทุนต้องหนีตายจากสินทรัพย์เสี่ยง แล้ววิ่งเข้าหาทองคำในฐานะหลุมหลบภัยที่ปลอดภัยที่สุดครับ แต่ก็นั่นแหละครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา เมื่อความร้อนแรงมันพุ่งไปจนสุดเพดาน มันก็ถึงจุดไคลแม็กซ์ของสัปดาห์ นั่นก็คือการทิ้งดิ่งลงมาแบบไม่ให้สุ้มไม่เสียงทำเอาช็อกกันทั้งตลาดเลย ถ้าดูเป็นราคาทองตลาดโลกเนี่ย คือมันดิ่งลงมามากกว่า 500 ดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ จากจุดสูงสุดแถวๆ 5,595 ดอลลาร์ ถือว่าการปรับฐานที่ทั้งรุนแรงและรวดเร็วมากๆ สาเหตุหลักๆ ที่มันร่วงหนักขนาดนี้มาจาก 2 ปัจจัยที่ดันมาเกิดพร้อมกันพอดีครับ อย่างแรกเลยคือด้านเทคนิค คือสัญญาณมันฟ้องมาสักพักแล้วว่าตลาดมันร้อนเกินไปแล้ว โดยเฉพาะไอ้ตัวที่เรียกว่า RSI ที่ใช้วัดว่าคนซื้อเยอะไปหรือยังเนี่ย พอตัวเลขมันพุ่งทะลุ 90 โอ้โห มันเหมือนสัญญาณเตือนภัยดังลั่นเลยครับว่าฟองสบู่ใกล้แตกแล้ว ตลาดตอนนั้นเหมือนลิฟท์ที่สายเคเบิลตึงเปี้ย รอวันขาดอย่างเดียว แล้วปัจจัยพื้นฐานก็เข้ามาเสริมพอดีเป๊ะเลยครับ คือจู่ๆก็มีข่าวมาว่า ตุรกีอาจจะเป็นตัวกลางเจรจาให้สหรัฐกับอิหร่านคุยกันได้ โอ้โห แค่ข่าวนี้ข่าวเดียวก็พอแล้วครับที่ทำให้คนหายกลัวสงครามไปชั่วขณะ แล้วก็รีบเทขายทำกำไรกันออกมาทันทีเลย และการที่จู่ๆมีแท่งเทียนสีแดงแท่งใหญ่ๆโผล่มาเป็นแท่งแรก หลังจากที่วิ่งขึ้นมาตลอดทางเนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่การปรับฐานนะครับ มันเป็นสัญญาณทางจิตวิทยาที่บอกกับทุกคนในตลาดว่า เฮ้ย แรงซื้อเนี่ยมันหมดแล้วนะ และมันก็สั่นคลอนความเชื่อมั่นของตลาดในระยะสั้นไปแบบเต็มๆเลยครับ เอาละครับ เรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้วก็เรื่องหนึ่ง แต่ที่สำคัญกว่าคือจากนี้ไปต่างหาก เรามามองไปข้างหน้ากันดีกว่าครับว่าสัปดาห์ที่จะถึงนี้มีอะไรที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้าง มี 3 ปัจจัยหลักๆ เลยครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางตลาดในสัปดาห์หน้า เรื่องแรกเลยคือ การเจรจาระหว่างสหรัฐกับอิหร่าน ถ้าคุยกันได้จริง ทองอาจจะลงต่อ แต่ถ้าล่มเมื่อไหร่ ความตึงเครียดกลับมาแน่ เรื่องที่ 2 คือการประกาศชื่อประธานเฟดคนใหม่ ถ้าคนที่มาเป็นสายเหี่ยว ชอบขึ้นดอกเบี้ย อันนี้จะไม่ดีกับทอง และเรื่องสุดท้ายครับ ความเสี่ยงเรื่อง government shutdown ของอเมริกา ถ้าเกิดขึ้นจริงก็จะยิ่งเพิ่มความไม่แน่นอนเข้าไปอีก ซึ่งอันเนี้ยอาจจะกลายเป็นปัจจัยบวกกับทองคำได้ครับ และแล้วก็มาถึงส่วนที่ทุกคนน่าจะอยากรู้มากที่สุดครับ เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์กัน เพื่อตอบคำถามที่ว่าไอการย่อตัวครั้งนี้เนี่ยมันเป็นแค่การพักเพื่อจะไปต่อ หรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของขาลงกันแน่ อันนี้ก็เป็นมุมมองจากการวิเคราะห์นะครับ แต่ก็อยากจะฟังความคิดเห็นของทุกคนเหมือนกัน ใครมีมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาทองช่วงนี้ยังไงลองแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ มาแลกเปลี่ยนมุมมองกัน สิ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือ มุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ในตลาดตอนนี้ ค่อนข้างจะตรงกันเป๊ะเลยครับว่า ไม่มีใครมองว่าเป็นขาลง มีแต่ย่อเพื่อขึ้นต่อ เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานที่หนุนราคาทองไม่ว่าจะเป็นความไม่แน่นอนทั่วโลก หรือปัญหาหนี้สินมหาศาลเนี่ยมันยังอยู่ครบเลยครับ การปรับฐานครั้งนี้เลยเหมือนเป็นเรื่องจำเป็นเพื่อลดความร้อนแรงของตลาด แล้วก็สร้างฐานให้มั่นคงขึ้นเพื่อที่จะไปต่อได้ครับ สำหรับกลยุทธ์ที่จับต้องได้มากขึ้นนะครับ นี่คือระดับราคาสำคัญสำคัญที่ต้องจับตาดูเลย แนวรับแรกเนี่ยจะอยู่แถวๆ 75,000 บาทครับ ถ้าลึกลงมาอีกโซนแนวรับที่สำคัญมากๆเลยก็จะอยู่แถว 72,900 บาท และถ้ามีการปรับฐานลึกจริง ๆ แนวรับสุดท้ายที่แข็งแกร่งมากๆ จะอยู่ที่ประมาณ 71,100 บาทครับ แล้วเราควรทำยังไง ถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวนะครับ การเหวี่ยงตัวแรงๆแบบนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลมากนัก ตราบใดที่ภาพรวมใหญ่ๆ มันยังเป็นขาขึ้นอยู่ ความอดทนคือหัวใจสำคัญเลย แต่สำหรับสายเทรดระยะสั้น หรือคนที่ตกรถไปรอบที่แล้ว การย่อตัวครั้งนี้ถือเป็นโอกาสเลยครับ แต่อย่าเพิ่งรีบกระโดดเข้าไปเพราะกลัวตกรถหรือที่เรียกว่า FOMO นะครับ ควรรอให้ราคามันนิ่ง ๆ สร้างฐานที่แนวรับสำคัญให้เห็นก่อนจะดีกว่าครับ จะได้ปลอดภัยกว่า และเป้าหมายใหญ่ถัดไปที่นักวิเคราะห์หลายเจ้ามองไว้สำหรับปี 2569 ก็คือระดับ 6,000 ดอลลาร์สหรัฐครับ ซึ่งก็ยังเป็นการตอกย้ำมุมมองที่เป็นบวกในระยะยาวอยู่นะครับ และก็ขอปิดท้ายด้วยคำถามที่ผมเชื่อว่าอยู่ในใจของนักลงทุนสายทองคำทุกคนนะครับ เป้าหมายที่ 6,000 ดอลลาร์ และเป้าหมายในฝันของคนไทยที่ 100,000 บาทถ้วน มันจะมาถึงเมื่อไหร่กันนะ นี่คือคำถามที่เราต้องหาคำตอบไปด้วยกัน ในตลาดที่น่าตื่นเต้นนี้ครับ
Money Skills เป้าหมายหลักๆ ของช่องนี้เลยก็คือ เขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวกบิตคอยน์คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี